ว้าวพี่น้อง ผมมาเจอผึ้งมิ้มรังนึงครับ หัวหนามนี่แบบ ใหญ่ครับ ตรงๆเลย พาพี่น้องไปดูใกล้ครับ นี่ครับ โอ้พี่น้อง พรานไก่หมานกว่าผมอีกนี่ ได้ดอกใหญ่กว่า โอ้โห สวัสดีครับพี่น้อง พบกันเหมือนเช่นเคยครับ ในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งนะครับ พามาเที่ยวไร่มันครับวันนี้กับพรานไก่ครับ แต่พรานไก่แยกตัวไปทางซ้ายครับผม จุดประสงค์ของวันนี้ก็คือมาหาเห็ดโคนครับ แล้วก็มาหาผึ้งด้วยครับผมครับ ผึ้งหลวงนะครับผมครับ ก็คือเดินไปตามไร่มันหาเห็ดไปดาหาผึ้งหลวงไปดาครับ มาเจอแล้วดอกหนึ่งพี่น้องนี่เห็ดโคนครับ ดอกแรกครับผม เพิ่งจะเข้ามาไม่นานก็เจอเลยครับผม ก็มีดอกเดียวเลยครับผมครับ เห็ดโคนในป่ามันเริ่มงอกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ที่จริงได้ยินข่าวว่างอกมานานพอสมควรแล้วแหละ คนอื่นเขาได้กันไปหลายแล้ว <laughs> ครับ ผมเพิ่งได้มันแต่มาหานี่ นี่ครับ ดอกแรกปีนี้เลยนะครับ <laughs> เอาครับผม แล้วก็จะเดินไปดูผึ้งต้นข้างหน้าครับ มันเคยมีครับแถวนี้ พรานไก่บอกนะครับ ต้นทางนู้นนะครับ พรานไก่ไปดูต้นนู้นครับ แล้วผมก็จะเดินไปดูด้านนู้นครับผม โอเคครับ เอาเห็ดดอกนี้ก่อนครับผม เอามีดแป๊บนึงครับ เอาละพี่น้อง พกมีดมาอยู่ครับผม เผื่อเจอเห็ดครับ ทำไมไม่เจอฝูงใหญ่ๆเนาะ เห็ดนักเลงครับผม ปะเป็นนักเลงครับ เห็ดนักเลง <laughs> ข้างล่างมันเป็นโพรงครับ เอาลึกๆเลยครับผม นู่นครับ มันเป็นโพรง นี่ขายาวครับ เด็ดเอาแค่นี้พอครับ เอาละก็ไม่พิธีรีตองเท่าไหร่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเน้นหาผึ้งนะครับผม เดี๋ยวจะเสียเวลาครับ เอาถุงมาใส่เอาครับผม ไม่ได้เอาตะกร้ามาซ้ำวันนี้ ไปต่อครับผม ไป เดี๋ยวเดินหาเห็ดหาผึ้งไปข้างหน้าไปเรื่อยๆครับผมครับ ถ้าเจอเดี๋ยวถ่ายดูใหม่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง พรานไก่หมานกว่าผมอีกนี่ ได้ดอกใหญ่กว่า โอ้โห ธรรมดา
มาใส่ถุงไว้
อ่ะ ไม่ได้เอาถุงมานี่
บ่ดีอ่ะ
ข้าเอามาหลายรูปอยู่
จะให้ถือไงเรา
เผื่อแยกกันแล้ว เผื่อแยกกันหา จะได้ติดตัวไป
โอ้ หมุนอุ้ยปุ้ยแทนแล้วไง
ก็ไม่ต้องไปสนความงามดอก <laughs> เมื่อกี้เห็นต่อตัวหนึ่งบิน พี่น้องเอ้ย บินไปเข้าพุ่มนั่น สงสัยมาหากิน บินมาด้านนี้ นิ่งเข้าไป รังอยู่ข้างหลังมั้ง อยู่ในนู่นละมั้ง
ในหุบนั่นแหละ
เออ ในหุบนู่นมันเคยอยู่ครับ แต่เข้าไปดูหลายรอบแล้วก็ไม่เห็นสักทีนะ ไปหาต่อครับพี่น้อง พรานไก่ก็เปิดคลิปด้วยครับ ไปดูได้ในคลิปพรานไก่นะครับ ช่องไก่คนหากินครับผม ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ไก่คนหากิน <laughs> นู่นครับวิธีหาเห็ดของพรานไก่ครับ นั่งก้มมอง อู้ ยังรกเนาะป่านี่
มืดตึ๊บเลย
มืดตึ๊บเลย <laughs> เห็ดมันก็เป็นเห็ดนักเลงครับ งอกดอกเดียว งอกห่างๆครับ ก็เดินหาดูไปเรื่อยครับผม เพราะว่าจุดประสงค์ก็หาผึ้งด้วย หาต่อด้วยครับผม ใจจริงก็อยากได้ผึ้ง อยากได้ต่อมากกว่านะ <laughs> เมื่อวานก็เห็นรังหนึ่งก็ โอ้ย ผึ้งเกาะผักมั้ง หรือว่าผึ้งจะมาจับ เลยตีเอาประสบการณ์ซะเลยครับ เอาเดี๋ยวหาตามทิวไม้ไปเรื่อยครับเนี่ย ต้นไม้มันห่างๆครับ ดงบ้านผม ดงป่ามันครับ เพื่อจะฟลุกจักรังครับพี่น้อง ว้าวพี่น้อง ผมมาเจอผึ้งมิ้มรังหนึ่งครับ หัวหนามนี่แบบ ใหญ่ครับ ตรงๆเลย แต่ไม่รู้ว่ามีหนามไหมนะครับ ดุไหมเนาะผึ้งมิ้ม พาพี่น้องไปดูใกล้ครับ นี่ครับ หัวหนามอุ้มๆดีเลยพี่น้อง รังก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ดอก แต่หัวหนาม หู เอาง่ายๆครับ อยู่ข้างทางนี่ โอ้ เมื่อกี้พรานไก่ก็เจอผึ้งโพรงครับ ไปดูได้ในคลิปพรานไก่เลยครับ ครับพี่น้อง รังไม่ใหญ่เท่าใดดอก แต่หัวหนาม อู้ เชิงคือเด้อ อยากรมควันดู เออ ลืมเอาไฟแช็กมาไหมพี่น้องวันนี้ พลาดอย่างแรงเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพามาตีครับนะครับอาจจะติดตามได้ในคลิปถัดไปนะครับผมครับเดี๋ยวพามาตีผึ้งมิ้มรังนี่ครับผมครับ โอเคครับนู่นพรานไก่ไปหาอยู่ทางนู่นครับผม เดินลงไปนู่นครับ เอาละพี่น้องติดตามผมสองพานนะครับว่าวันนี้จะเจออะไรจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็ได้เฮ็ดแล้วครับผมส่วนผึ้งก็ ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาครับถ้าเห็นก็เดี๋ยวค่อยมาตีกันในคลิปหน้าครับผมมาหาไว้ครับผมครับ พรานไก่ไปทางไหนแล้วดูนี่ อยู่ในป่านู่นแหละครับ <laughs> หาเห็ดดาหาผึ้งดา โอเคครับติดตามต่อครับผมครับ เจอผึ้งแล้วลังนึงครับผม ผึ้งมิ้มผึ้งมิ้ม โอ้พี่น้อง ดูหัวมันนะครับมันสำปะหลังครับผม หัวใหญ่ดีครับเจ้านี่ แต่เป็นมันข้างปีครับ คำว่ามันข้างปีก็หมายความว่า ปลูกแล้วเขาก็ยังถึงเวลาถอนเขาก็ยังไม่ถอนนะครับก็ปล่อยไว้อีกปีนึงนะครับ ปล่อยมันครบปีมัน นี่ครับโอ้น้ำมันเสาะครับผมเลยก็เลยเผยเห็นหัวครับ นี่หัวยังใหญ่เลยครับ เอาแขนผมนะ ครับน้องตะไคร้บ้านผมก็ถือว่าดินดีอยู่ครับเป็นดินแดงครับผม ดินแดงดินดงครับ เหมาะที่จะปลูกมันสำปะหลังนี่ครับปลูกข้าวโพดครับผม เอาละพี่น้อง ออกป่าเพื่อย้ายจุดครับผมจุดนี้หาครบแล้วครับ เจอผึ้งมีรังหนึ่งผึ้งโพงรังหนึ่งครับผม แต่ผึ้งหลวงยังไม่เจอครับ ก็เฮ็ดคนละดอกครับผม <laughs> ไปต่อครับผม โตโต้พี่น้องพรานไก่ไปได้เฮ็ดมาอีกจักดอก
เดี๋ยว
เอานี่ดอกเดียวคือมันดูหลายแต่
โอ้โหแม่ดอกเธอจานนั่นดิ
ดอกมันใหญ่เนี่ย <laughs>
ไอ้นั่นน่ะ
ฮะ
เคยเห็นจานใน
เอ๊ะ
จานดาวเทียมไหม
<laughs> ดอกยังใหญ่เนาะ เอ๊ะดอกเดียวหมอเต็มถุง <laughs> เห็นผึ้งมิมยัง พาพรานไก่มาดูผึ้งมิมกันครับที่ผมเห็นไว้เมื่อกี้
ไหน
มันสวยดี
โอ้นี่นะ
หัวน้ำยังใหญ่เลย หนู
บาท
มีน้ำไหมถ้ามีเนี่ยอุ้ยโอนโตนอ่ะบ้านผมเรียกโอนโตน
เอ๊ะขับรถมองเอ้ยมันบัง
เอ๊ะก็มาจอดรถทำไมไม่เห็นเนาะ
พอดีเนาะ
<laughs> ไม่ได้มองดูได้ไม่ได้สังเกตได้เลย
มีแต่หัวหน้าเนี่ย
อู้หัวน้ำใหญ่จริงเนาะ มันผึ้งแบบนี้เขาเรียกว่าผึ้งหัวน้ำเนาะ
ใช่
อาจจะเป็นผึ้งรังตัวผู้อะ
ไม่ใช่หรอก
ดูรังมันแปลกๆมันไม่ยานลงเหมือนทั่วไปรังมันเหมือนสั่นๆน่ะ
แล้วผึ
พาดูอีกทีพี่น้อง
่งแถวโคกก็เป็นอย่างนี้แหละ
เนี่ยอุ้ยอุ้ยบินชนมือ
ไม่เหมือนผึ่งวิ่งงาน
แต่หัวหน้าโอเคเลยเดี๋ยวค่อยมาตีกันในคลิปหน้าครับผมครับ ไปต่อดีกว่าครับผมนู่นครับไปอีกสักหน่อยไปตามทางไปนู่นเนาะ
คุณมีด้วยนะ
นั่นเด้ ต้องดูดีๆแล้วมั้งผึ้งมันชอบอยู่เป็นกลุ่มเลยเนาะไอ้ผึ้งมิมนี่เนาะ เดี๋ยวขอดูอีกทีกันเด้อพี่น้องเด้อเผื่อเจอครับ ครับพี่น้องเดินดูแล้วก็ไม่เห็นครับผมสงสัยเป็นผึ้งโดดเดี่ยวครับปกติผึ้งมิ้มมันชอบอยู่เป็นกลุ่มนะ นั่นๆพรานไก่ก็ถ่ายคลิปครับผมเอาละไปต่อครับผม ครับพี่น้องก็กำลังมุ่งหน้ากลับกันแล้วครับ ก็หลังจากหามาตะเวนดูมาสักพักแล้วก็ยังไม่เห็นแล้วครับ เพราะว่าผมมีนัดลูกค้าตอนเที่ยงครับก็เลยมีเวลาหน่อยครับวันนี้ เดี๋ยว ทำงานให้ลูกค้าเสร็จแล้วเดี๋ยวว่าจะออกมาตีผึ้งมิ้มครับผมที่เห็นไว้เมื่อกี้ครับ ก็ขับช้าๆดูตัวแม่ผึ้งบินตัดนาเบิงบินหาเกสรดอกไม้เบิงครับผมเผื่อเจอหรือไม่ก็ตัวต่อครับ เผื่อฟลุกครับพี่น้อง <laughs> ก็ยังหาไม่เก่งนะครับยังตามตัวไม่เก่งดอกแต่ถ้าเจอจังๆ ก็พอตามได้ครับอย่างตัวต่อนี่ ส่วนผึ้งก็ ถ้ารู้ทิศทางมันก็พอจะไปหามั่วๆเดาๆได้ครับผมครับ แต่ประเภทแบบตามไปจนเจอรังปุ๊กนี่ยังไม่เคยสักทีกันนะผม แต่สักวันนะผมครับ กำลังฝึกหัดครับผมสองพานมือใหม่นะครับ <laughs> ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครๆก็ต้องมีช่วง ของการฝึกกันทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กว่าจะชำนาญได้ครับ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งพวกเราก็จะชำนาญนะผมครับ เฉพาะเรื่องผึ้งนะพี่น้องที่ถือว่าเป็นมือใหม่แต่อย่างอื่นพวกเราก็ถือว่าเก๋าแล้วล่ะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พรานผลและพรานไก่ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าพวกเราจะเก๋าครับผม <laughs> เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ครับผมครับ เพราะว่า ไม่มีเวลาเหลือแล้วครับเดี๋ยวต้องรีบกลับไปให้ทันก่อนเที่ยงครับผมนี่ก็5 โมงที่เที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวจะผิดนัดกับลูกค้าครับผมไม่อยากเสียคำพูดครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะคลิปปีนผึ้งมิ้มที่เห็นไว้เมื่อกี้ครับผมวันนี้แหละครับเดี๋ยวออกมาถ่ายดูครับผมครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ